ไร
เหมือนหลวงพ่อท่านก็พูดเหมือนกันว่าเหมือนโดนอะไรมาประมาณเนี้ย
โดนอะไรมาคือโดนอะไร
เหมือนโดนของ
โดนของเหรอ โอเค เดี๋ยวเช็คก่อนนะ เป็นไรนะ
นวดอาจารย์ก่อนนวดอาจารย์ก่อนจะไม่ทำเสียเวลา
ไม่พอจะแตะปุ๊บแวะมาเลยหงพายกับควายธนูอ่ะเหมือนเขาอยู่ในตัว แต่ไม่รู้ใครเสกมากำลังสื่ออยู่เนี่ย
หนูโดนเหมือนโดนน้ำมันพรายอ่ะโดนสาดจากตลาดนะคะ
นั่นน่ะเขาเรียกหงพาย
เหมือนเขาสาดใส่ของเพื่อที่จะทำ
หงพายก็ผีใจโหงไงล่ะ ผีใจโหงอะจากน้ำมันพลาย
แล้วก็ผ้าปูโต๊ะอ่ะอุ๊ยเห็นเลยว่ามันเป็นรอยเหมือนเหลืองๆคราบเลือด
เออ แล้วโดนควายธนูเขาด้วยนะเนี่ยนะไม่รู้ใครทำเนี่ยกำลังสื่ออยู่เนี่ย
มันก็ปวดหมดเลยค่ะอาจารย์แล้วก็ท้องน้อยเหมือนมันวิ่งได้
ฮะ อยากนวดบ้างเลย
เหมือนมันมีไม้เสียบอะค่ะ
ไม่เลยไปเป็นนี่ทำให้ มาถ่ายสัมภาษณ์นี่
เขา ผมสื่อได้ว่าท่านบอกว่าเป็นคู่แข่งอะไรประมาณนั้นแหละ แต่ไม่รู้คืออะไร คู่แข่งด้านไหนไม่ทราบ ใครทำมารู้ตัวเปล่า
เหมือนจะรู้แต่ว่าไม่เคยเห็นหน้ากันค่ะ
เขาเป็นคู่แข่งอะไรแล้วหรือเปล่า
ใช่เหมือนจะใช่ค่ะเหมือนขายของเหมือนกันแต่ว่าจะขายของคนละวัน
เออ แน่เห็นไหม
แต่ไม่เคยเจอหน้ากันนะคะ
อืมเขาก็คงมีครูบาอาจารย์เขานั่นแหละเขาก็คงไปบอกครูบาอาจารย์เขาจัดการเราหน่อยสิแล้วขายดีเหรอ
คือตอนแรกอะขายดีค่ะ
อืม
พอมาสักพักหนึ่งขายไม่ได้เลย
เพราะเขาเสกมาแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะเหมือนเขาพยายามทำทุกทาง
ตอนนี้เลิกขายยัง
ตอนนี้ก็ยังขายอยู่ค่ะ
อืมเขาข้างๆข้างๆก็ยังขายอยู่ไหม
เหมือนอีกร้านหนึ่งเขาก็ยังขายอยู่แต่ว่าขายวันอื่นค่ะ
เออแล้วเขาขายดีไหม
หนูก็ไม่รู้ไม่เคยเจอกันเลยค่ะอาจารย์
เออ
ไม่เคยเห็นหน้ากันด้วยค่ะ
เขาเรียกขจัดคู่แข่งขัน <laughs> ขจัดคู่แข่งขัน
เหมือนเหมือนจะเอาตายเลยนะคะอาจารย์เหมือนเขาจะเอาตาย
เออ ดีดีดี ฮะ เอ้า แหม่สมัยนี้
ต้องย้ายหนีหรือว่ายังไงคะอาจารย์
ไม่ต้องหนีทำไมหนีทำไมหรอเคสอะไรพี่เล็กใช่ไหมคุณป้าขายดอกไม้
ใช่ขายดอกไม้ญาติกันน่ะ
ก็โดนเล่นใช่ไหมตอนนี้
ขาย
ตอนนี้ขายดีแล้วนี่
ตอนนี้ขายดีเขาปิดเขา
เออ
ใช่เขาเอาผีมาบังหน้าร้าน
เขาปิดกั้นเลยนะปิดกั้น
ตอนนี้คุณป้าขายกลับขายดีแทนแล้วนะที่ผมเสกให้อ่ะ
ขายดี ใช่ค่ะ
เออ
ส่วนในคนทำก็ไม่มีคนเลย
อืม
มันจะไว้กันเซ็กวันนั้นแต่ไหนวันนี้
ต้องไปทำบุญสักพันนะชำระหนี้สงฆ์นะ
ค่ะอาจารย์
ทำทีละร้อยสองร้อยก็ครบนะ วัดไหนก็ได้นะ
ค่ะ
อุทิศผีที่โหงพญานาคเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดนะ
ค่ะ
ลองเดินดูที่โล่งไหม
ขนลุกอาจารย์
อ้าวผมอุทิศให้แล้ว เดินดู โล่งไหม
หายใจโล่งค่ะอาจารย์
เออเดิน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 ก่อนดีไหม
เหมือนดีขึ้นแต่ว่ามันเหมือนชาแขนข้างเนี้ยค่ะอาจารย์
อืมยกแขนดูโล่งไหม
หายใจโล่งขึ้นค่ะอาจารย์
ดีแล้ว
อาจารย์เราจะต้องทำยังไงต่ออะ
ไปทำบุญเนี่ยทำทีละร้อยสองร้อยครบแล้ววัดไหนก็ได้นะ
ค่ะอาจารย์
ตู้ชำระหนี้สงฆ์นะ
ค่ะ
ทำให้ใครอุทิศให้ใคร
ให้เจ้ากรรมนายเวรพญามีพญานาคด้วยนะคะอาจารย์
เออ ไปผีเจ้าหง
ผีไตโหง
เออแล้วมีอะไรนะ